แต่อันนี้ลูกโตเนาะ
ลูกใหญ่อะ หอมมาก วันนี้นะครับเราก็จะมาดูสวนแอปเปิลกันนะครับผม ครับก็กระต่ายน้อย Channel เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูสวนแอปเปิลกันครับ
Maybe finish today? Huh? Oh. What about variety? Kilo ah? Kilo. อันนี้ครับ ที่เราตัดมา
ที่เรากินเมื่อเช้านี้พันธุ์เดียวกันนะครับ
ฮะ
พันธุ์เดียวกันที่เรากินเมื่อเช้าเหรอ
ใช่เออ
โอ้
แต่อันนี้ลูกโตเนาะ
ลูกใหญ่อะ หอมมากเลยอะ
แต่อันนี้เขาต้องตัดขั้วไง
อ๋อ
เขาเอากรรไกรเล็บตัดขั้ว
เพราะว่าอะไรครับ
นะ
ทำไมถึงตัด
เขาไม่ให้ตัวนี้มันแพงมันจะ
ไม่ให้เด็ด
ตัว ขั้วตัวนี้มันจะมาทิ่มตัวนี้มันจะทำลายผิวมัน
อ๋อ
อืม
เพราะอันนี้คือเอาไปขาย
เออส่งอันนี้
นะใช่ไหมส่ง
บินหนึ่งแพงนะ
อืม
60กว่ามั้งเขาเก็บ
อ๋อ
เออ โอ้ถ้าเขาได้6 5 30ได้6ได้5บินเขาก็ได้เงิน300
ต่อคนนี้ใช่ไหม
อืม ต่อคน อันนี้มันจะ อร่อยกว่าตัวนั้นหรือเปล่าลองกิน
ลองชิมแต่ละส่วน
ล้างปากล้างปาก
กินของกินข้าวแล้วต้องกินหวานอ๋อไม่ต้องกินผลไม้ เห็นแต่ละลูกแล้วจุกเลย
หากินลูกเล็กๆนะลูกใหญ่เกิน แต่ลูกใหญ่
โอ้ย แต่ลูกใหญ่ๆเลย เหมือนสวนนู้นจะกรอบเนื้อแน่นกว่า
นะ
อืม
หรือว่าต้นนี้ต้นเก่าวะ
อ๋อ
แต่ตัวนี้ลูกใหญ่เยอะนะ
อืม แต่หวานนะหวาน หวานมาก
นะ
ผมว่าหวาน เวลาซื้อที่ร้าน มันไม่ค่อยหอมแบบนี้
อันนี้เพิ่งเด็ดออกดู
อืม หอมอ่ะ
อันนั้นมันผ่านคุณลุงไปแล้ว
อืม
พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายของมันทำงาน มันจะกลับบ้าน
อะไรนะ
วันพรุ่งนี้วันสุดท้ายของมัน
กลับไหน
กลับไปบอนประเทศวันวาตู
ประเทศอะไรนะ
ประเทศวันวาตูนะ
วันวาตู้
วันนาอาตูนะ
เหรอ
อืม
อ๋อกลับได้อยู่เหรอช่วงนี้ ทำไมกลับอ่ะ
เที่ยวบินมันมีวันเสาร์
วีซ่าหมดแล้วตรงไหน
ไม่แม่ไม่สบายกลับก่อน
โอ้กลับก่อน วันสุดท้ายยังทำงานพวกนี้
ทำงานดีอันนี้
อืม
ทำงานดี เก็บก็ได้เยอะกว่าทุกคน
อืม นี่คือบินใครบินมันเลยใช่ปะ นี่คือหนึ่งบินของใครของมันเลย
อินดิวิชวลเลย เด็ดลูกเล็กเราก็มาเด็ดให้เขานะ ตอนมันเป็นลูกออกมาเป็น เยอะๆแล้วทีนี้เรามันต้อง
อ๋อให้มัน
มาเด็ดทิ้งเนี่ย
ถ้ามันเยอะเกินมันจะไม่มันลูกมันจะไม่ใหญ่ใช่ปะ
เออ
ลูกจะไม่สวย
ขนาดเด็ดออกก็ยังได้ป่านนี้น่ะ
พ่อบอกว่าตอนมาแรกๆพ่อก็มาเก็บแอปเปิล
นะ
อืม
อ๋อ
เก็บแอปเปิล กับยายนะมั้งกับยายแก้วเนี่ยเหรอ
อืม
<laughs> Yeah, good. <laughs> เช็คว่าลูกสวยไม่สวย
มัน บางคนมันใส่ไม่พอดีไงมันยังใส่มัน
อ๋อ
ใส่ มันใส่ไม่
บางคนใส่เยอะบางคนใส่น้อยเงี้ยนะ
เหมือนกับใส่ไม่เต็มเลย
อ๋อ good <laughs> จะเช็ค <laughs>
No, you see these down here?
Yeah.
When you put it on top,
Put on the top.
yeah, it might crush.
Crush. Yeah.
Yeah, so you gotta make sure there's nothing in the way.
Make sure the yeah. <laughs>
And the other one is in the middle, eh?
Yeah.
That's why I do this.
Where you send this one to? Auckland?
No, this goes to this place called Taylor Corp,
Oh.
and they will process.
Yeah.
Yeah, and then they'll go to Auckland,
To, ah, okay.
and then overseas. Yeah, most of it is export.
Yeah.
And what are you doing? You on holiday?
Yeah, just come to visit my friend and yeah, the old family here. <laughs> Just friend here.
Yeah.
พวกเขาเกรดเดอร์ไง
<laughs> อ๋อ
บิลละ60ก็
ลูกก็ต้องไม่ช้ำไม่อะไรด้วยใช่ไหม
อืม
ถ้ามันเข้าเครื่อง
Export
ส่งเข้าโรงงานแพ็คใช่ไหมโรงแพ็คใช่ไหม
เข้ามิสเตอร์แอปเปิล ก็ไม่ใช่เข้าเทเลอร์
เทเลอร์แกบอก
เทเลอร์ของไอ้ ตรงไอ้นิดอะตรงแฟน ไอ้เต้ทำงานแต่ก่อน
อ๋อ
ตรงแพ็คอยู่ตรง
ที่ทำงานเก่าพี่นิด
อยู่ตรงทาราเดล
แมงหมดแล้วลูกอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้อันนี้ก็ไม่ผ่านมีตำหนินะ
<laughs>
คนก็ไม่กิน ถ้ามองเห็นแบบนี้คนก็ไม่อยากกินนะ
ไม่เอา
ก็เลือกหาลูกสวยๆไปก่อนแล้ววะคน
มันก็แน่นอนแล้ว <laughs> คนซื้อเขาก็ต้องซื้อลูกใหญ่
ส่งไปบ้านเราเอาบ้านเราเขาก็มาจากจีนนะ
ๆใช่จากนิวซีแลนด์แต่ว่าเขาว่าจากนิวซีแลนด์อร่อยครับ
นะที่บ้านเรานะ
พวก ญาติผมเนี่ยชอบมากแอปเปิลจากนิวซีแลนด์
ทำไมเวลาไปกินอยู่บ้านเรามันคือแสบแท้
นะ
เนาะหมายถึงว่ามันอดมันอยากบ่มันค่อยมีบ่
อ่ะ มันใช่มันไม่ค่อยมีให้กินไง
เออ เออ
แต่พอเราอยู่นี่เรา
อันนี้มันเยอะเกิน
โอ้
กิน
ยิ่งอย่าง นะทอมมี่เจอทุกวันเนี่ยโอ้
แต่ตอน new season นะ อู้อร่อย
อยากกินมากเลยนะ
แบบอยากกินมากเลย
พอมันเริ่มเยอะก็จะไม่อยากกินละ
เริ่มเยอะเกินนะ
พอมัน over มัน turn
How these ones are sticking up? Grab those ones.
เออ
<laughs>
Good take some back
Yeah, get a bag or something. You got a bag? No good like that, the forklift will crush it, eh?
Not good เลย <laughs> แต่ละบินก็จะมีป้ายชื่อนะว่าใครเป็นคนเก็บนะจะมีใครเป็นคนเก็บบินนี้นะครับ บินแต่ละบินนะมีคนเก็บนะจะเขียนชื่อ ไว้นะ โอ้ เอาอีกแล้ว เราขโมยแอปเปิลอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาลูก
ไม่ดี โอ้ เราแค่บินสองบินก็เต็มแล้วนี่ เนาะ
ครับ
โอ้
โอ้ย
มอง ดูระดับด้วยเนาะ
<laughs> เก็บแอปเปิลออกจากไอ้ บินมันเกินระดับเนาะ เดี๋ยวเอา turn กันมันจะทับแตก
ไม่ต้องเก็บบนต้นยาง
กับไม่ต้องเก็บต้นส่วนนี้
อันนี้
ส่วนนี้ไม่ต้องเก็บ
ไม่มีสีไม่พอ ต้องการสี
สีไม่ได้ก็ไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่ได้ก็
ก็เก็บมานะ
อันนี้ก็
<laughs>
จะเหลืองเยอะ คนเก็บสี
อ๋อ
คนเก็บนี่
ชื่ออยู่นะ
อ๋อพวก ของอีกบริษัทหนึ่ง
อ๋อไม่ใช่บริษัทเราอ่ะ
ของเรามี3 คนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
นี่เขาเป็นลุยใหญ่อยู่นะ มันก็เกินจริงอะนะ
ฮะ
มันก็เกินระดับของเขาจริงๆ
อืม เกินเยอะเลยนะทุกอันเลย
เยอะ ถ้าเทียบแล้วโอ้อันนี้ขนาดเราเอาออกดูสิ
อืม
ยังร้อนขึ้นมาเลย
นะลุงกำลังไปเก็บออกเพียบเลย สูงเยอะเลย
ได้เยอะกว่าสวนเมื่อกี้อีก
อะไรนะ
ได้เยอะกว่าสวนเมื่อกี้อีก
<laughs>
โอ้ย
โอ้ย
เพิ่มเลย
มันเริ่มเลย ถ้าบ้านเรานี่ลูกหนึ่ง
นี่กี่บาท
ประมาณ50 บาทนะเคยเห็น50บางลูกนี่75ก็มีนะแอปเปิลจาก นิวซีแลนด์จาก Shopee แบบ
ตามไซส์เลยใช่ไหม
พวกไอ้อะไรนะท็อปไอ้บ้านเรามีพวกขายผลไม้ที่มาจากต่างประเทศอ่ะ กีวียังลูก25คิดดูนะ
พอแล้วเยอะนะ
โอ้โห